แชมป์ดูปะ
เฮ้ย
แล้วผมมาเกือบเลือก
เฮ้ย
augment ที่มัน
ใช่หรอบึมจริงหรอ
เปล่าเปล่า
ก็ไปดิน้อง
เปล่า
อย่าเกมพังไอ้สัตว์แชมป์ดุปอันนี้กูบอกเลย
ก็คือ4 บาทเราแบบเรามองกันอะ4 บาทตัวไหนคนแบบไม่เล่นแล้วแบบคนเราแบบว่าเราเจอกันเยอะอะก็คือแบบมาตัวนี้อะพี่ลีซินป่ะลีซินไม่เห็นคนเล่นเลยครับอะ
ใช่ใช่
อู
ไม่แต่หลีซินก็เล่นอี
แอดไง
<laughs>
กูได้ยินเสียง
ช็อต feel เลย
ตัวแม่งเหนื่อยเกินเลยตัวนั้น
อ่ะหรือไม่ถูกเมื่อกี้ถูกตามทุกหัวข้อไหม
ก็
ไม่
ไม่
ถูก
มันตามไม่
ค่อยมีคนเล่น
มันถูกไม่มีคนเล่น
ว่าไม่มีคนเล่นแต่มันแบบ
เจอเปล่าไงแต่เจอเปล่าไม่รู้
เฮ้ยพี่มีทิศอ้าวไอเชี่ยตัวเดียวกันไม่ได้
อ้าว อุ้ยผมมีคูบู
แล้วไอ้บุมเล่นเองเหรอ เล่นเป็นหรือยังดีกว่า
อยาก ไปเล่นเองก็เล่นแต่เฟดมีตอนนี้เล่นเล่นคอมสลับกันอยู่สองคอมอ่ะสามมีสามคอมมีเฟดอะเฟใช่ป่ะแล้วก็มี
อรุณี
ฮารุนีแม่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นเลยรู้ว่ามันกากอะแต่มัน buff มาน่าเล่นอยู่ยังไม่ได้ลองเลยแล้วก็มี อะไรวะสตอรี่
ทำอะไร3 ดาวดีน่า
ผมไม่มีเศร้า
พี่ไม่เจออะไรที่เป็น Fortuner เลย
ต้องรอรอบหน้าต้องลองอัพเวลว่ะพี่
อ๋อ คือขับรถเหรอ
เวล ต้องลองอัพเวลอ่ะ
ยังไงวะ
ต้องวัดใจอัพเวลพี่
Fortuner ไง
เจอปะเจอปะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูว่ามันเล่นยังไง
ไม่รู้มึงเล่นกันเรื่องมึง
เฮ้ยอยากเล่นฟอร์จูนว่ะ
แบกกูได้แบกกูให้ได้เหมือนที่กูแบกมึงด้วย
นี่ก็เดี๋ยวผมส่งให้พี่แทนไงยากตรงไหนวะ
ผมก็ไม่ทำอะไรนอกจาก
เฮ้ยทิศตตัวที่สองคืออะไรวะ
พี่ส่งได้ตัวที่3เลย ผมว่าดาบได้ใช่ไหมวิแค่กลางสูงสุด
อุ้ยมันมี
XP ไม่น่าโง่วิ่งแล้วก็โลได้2ที
พี่ไอถ้าจะเล่นฟอร์จูนอ่ะพี่ Going Long นี่ดีไหม
เพิ่งลองคืออะไรวะอุ้ย
ไอที่ไม่ได้รับดอกเบี้ย
เฮ้ยพี่เล่นฟอร์จูนได้ให้กูเปล่ากูมีอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อฮะเอาอะไร
เอาทิศมาเอาทิศมา
ทิศมาส่งทิศส่งทิศ
ไปเป็นปืนไปเป็นปืน เร็ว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 
ส่งทิศไปแล้วครับส่งไปแล้ว
เฮ้ยกูขาดหนึ่งนี่ว่ะ อ๋อโอเคได้แล้ว
งงเลยโอ้ว่าตรงนั้น กูขันหนึ่งเดียวเอาฮะ
ลืมไปกูขาดคูบุโกะไอ้สัส
ผมช็อต feel เลยเมื่อกี้ฮะ
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เกือบแล้วดีนะมันโล2มันโลฟรี2ทีแล้วโลเจออะไรพี่ปื้มถามอะไรเอาใหม่ดิ
อ่า ไม่เป็นไรผมเจอ dummy แล้วพี่ผมจะถามว่าไอ้ Fortune อะเหมาะกับไอ้ Going Long ไหม Going Long ก็คือไอ้อันที่มันเป็นไม่ได้รับดอกเบี้ย แล้วก็ได้
อ๋อ ก็
AP 400 อ๋อแต่ผมเจอ
ได้นะ
dummy ไปแล้วพี่ dummy ที่มันมีสามอังไอ้สามตาส่วน
ผมทอยได้ 3ผมทอยได้ 3เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ถ้าโลฟรีอีกทีหนึ่งไม่เจอคูบุโกะนี่เหงา ลืมไปด้วยยังไม่มีคูปโกะไอ้เหี้ยมีแต่โซอี้พอโลเจอเอ๊ะมีทิทนาเหมือนแคทบอยใช่ไหมสตาร์ทอะแล้วโลเจอโซอี้ก็บอกให้ส่งมาเลยทั้งนั้นที่กูไม่มีคูปโกะ ตัดลืม
ล่าสัตว์
เกือบโดนชกแล้ว <laughs> คือผมเสียดายมากเลยผมว่าผมเลือกอักเมนชาแล้วนะแต่ผมเลือกอักเมนชาไว้ผมเล็งเคลอยู่ตอนแรกอะแบบที่เคลแบกคอแอดคอทูแอดเวนเจอร์ที่แบบว่าเคล
3 treasure โอเคไม่มีใครเล่นทำไมเกี่ยวอะไร ไม่เอากาอย่ายีพอหลองกูไหวแล้วอะ
ทำไมนะสแต็กเคลอะนะไม่เก่งเหรอ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยน้อง
ผมไม่เคยเล่นอ่ะผมอยากรู้อ่ะที่เล่นเคลแดงหรือเคลฟ้าที่เล่นอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะมันอาจจะกากที่พี่เองด้วยพี่หยิบมาแล้วพี่ตั้งตอน2-1ไม่ได้
อ๋อตั้ง2-1ไม่ได้ได้ไงนะ
ก็มันให้มาตัวเดียว
ให้สองตัวการเลรีเว่น
อ่ะเออใช่5 2ตัวแต่กูมีตัวที่3ไง
ผมมีไงผมพร้อมอ่ะผมก็แบบผมเล่นห้าผมแทบจะเล่นห้าได้เลยอ่ะพี่เมื่อกี้
กูมีตัวที่3
อ๋อเอ๊ะมันเป็นของ story ใช่ป่ะพี่คัตบอลที่มันเป็น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่สตอรี่เคลสแต็กเก่งๆอ่ะ
อ๋อ นั่นแหละผมอะตอนแรกผมจะหยิบ
น่าจะต้องเล่นขามั่งเล่นแดงไม่น่าเก่งปะขาล้วนอ่ะแล้วผมซื้อทีโมเก็บไว้นะเผื่อพี่ไม่เจอ
ถ้าเจอ going long แล้วตามด้วยฮิวฟันจะได้ดอกเบี้ยไหมคุณต้องถามกลับครับเจอ going long มันเจอฮิวฟันเหรอ มึงตอบกูให้ได้อันนี้ก่อนเจอใครให้ซื้อเก็บนะ
อ๋อไม่ผมซื้อทีโมเก็บไว้เผื่อพี่ไม่เจอ
แล้วเราจะเล่น5เพื่ออะไร
ก็เผื่อพี่เล่นหรือพี่อยากเผื่อพี่อยากชอบเล่นพี่อยากเล่น
เฮ้ยมีคนตั้งฟอร์จูนอีกแล้วเฮ้ยมึง
ทำไมนะ
ทำไมต้องตั้งฟอร์จูนด้วยอ่ะตัวกูวับไปไหนแค่บอยพี่บักพี่ไม่เห็นเลยพี่สู้กับใคร
อ๋อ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 
บักเหมือนกันเหรอ
พี่สู้กับฟอร์จูน
แล้วใครชนะคือพี่ไม่เห็นเลยเลยตอนนี้
เหมือนบอร์ดพี่จะชนะ
โอ้ย
ใช่บอร์ดพี่ชนะ
มึงเลิกเล่นชนกูดีเวียดนาม
เกมที่แล้วไม่เห็นมีเลยหรือมีวะมีดิแล้วมันระเบิดเร็วมาก
ไอ้เฮียเวียดนามไอ้ซ่าโมโหว่ะ
พี่มันเล่นทุกเกมอยู่แล้วเปล่าหนึ่งตีแม่งมีหนึ่งเกม
เกมเมื่อกี้ไม่มี
เหรอเกมที่แล้วที่สุดท้ายไม่เล่นเหรอเล่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ดู
มันเล่นแล้วมันก็ระเบิดเร็วอ่ะเพราะมันแก้เกมไม่ได้
อ๋อคนนี้เล่นใช่ไหมแล้วเขาเอาเขาเอามายืนหน้าผมเลยแพ้เอ้ยผมเลยชนะอีสัก กูได้เล่นกี่โมงพี่
อีสัส
โอ้โห พี่ถ้าฟรีโลไอ้นี่นี่ตึงเลยเนี่ย4 บาทแรกที่มาละซินด้าอู้เลข5ด้วยก็จบเลข5เราก็ไม่เล่นนะเมื่อกี้5ตอนแรกถอยได้3เนี่ยโหไม่งั้นได้8
พี่มีพี่มีรีเวนตัวหนึ่งปะถ้าเจอปะถ้าเจอส่งให้หน่อย
มีเอาปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยขอเลยได้ไหม
เอาทำอะไรวะ
สตอรี่ฮะ
พี่4 บาทแรกซินด้าวะ
ตีบัตรแม็กฟินดาเล่น
พี่ขึ้นมาแล้วไงอยากเห็น130 แต้ม130 แต้มต้องฟอร์จูน7เท่านั้น
ที่นิดเดียว
เคยเจอห้องเล่นฟอร์จูน4 คนครับระเบิดยับ
หนึ่งสอง
ปกติถ้าผมเล่น
สาม
เล่นคนเดียวหมายถึงเล่นลงแรงคนเดียวใช่ไหมถ้าผมสตาร์ตตอน 2-1 แล้วผมโดนเตะตัดขารอบไหนก็ตามผม drop ฟอร์จูนเลยนะไม่ควรเล่นต่อมันขยะแล้วมันไม่คุ้มค่ากับการที่เราเล่นต่อแล้ว
story
ทำไมไม่หยิบมา
ไม่เป็นไรเก่งเหมือนเดิมอะผม
แต่มันไม่เจออันที่ 2นะแก้ไปแล้ว
pro player ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนเจออันที่2แล้วเคลมันสไปช้าใช่ไหม
อืมกาก ใช่ใช่มันกาก
เขาก็เลยเรียกว่าบัฟแล้วกัน
ไม่ไรผมหยิบอันเขาเรียกอะไรวะผมหยิบอัน stack มาอยู่ดีบิ๊กเกนอะที่คาได้เลือด <laughs> เกมผมถึกเกมผมมีเลือด ที่ผมเลือดเยอะมากส่งให้ส่งพีโมป่ะมีเอามีแล้วโอเค
คาสบุคาเซมิตาฮะ ทีโมมีแล้วครับ
แล้วไม่ให้ซื้อตัวอะไรป่ะเดี๋ยวนะใจเพิ่งมาป่ะ
อ๋อที่ส่งมาแล้วเหรอ เหมือนเดิมไดอาน่าจันน่าเอาไดอาน่าน่าจะ
พี่4 บาทตัวแรกออกมาแล้วว่าแอดค่ะ
หูยชนะแล้วดิอย่างเงี้ย
โอ้
จริง
มึงอยู่เบ้นหลังเลยมึงอะ เดี๋ยวกูเล่นเฟสไม่สนเดี๋ยวกูค่อยใส่แต่ว่ากูลง ลงทีโม่ไปก่อนนะทีโม่มีประโยชน์กว่า
ผมต้องทำอย่างนี้ป่ะเพื่อ40ตอนแรกว่าจะเก็บโซลกา2
ผมอยากให้รีคอมมันรีไอ้ดัมมี่ด้วย
อุ้ย4 บาทตัวที่2มาแล้วว่ะแคทบอย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
แอดเหรอ
ไอสัตว์ปื้มมึงพูดชื่อนั้นออกมาทำไมมันใช่นะน่ะที่มึงพูดออกมา ไอเด็กเหี้ย
ใช่ใช่ไหม
ใช่ดิ
ชื่อเดียวกันเลย
อุ้ยคนหน้าคุ้น
Or die in mine.
แม่งเลย
แอดรักเราทุกคน
แกรักเราทุกคน
ฟอร์จูนชื่ออะไรอะ Disruption 01อะไรสักอย่างเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันจบ3รอบแล้วนี่หว่าได้เท่าไหร่เองอะได้ถึง20ป่ะเนี่ยอยากได้ของหน่อยหนึ่งอะมันเก่งเฮ้ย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 เยี่ยบึ้มมาช่วยเหรอหายละ
โทษ
โอเคกูได้เวลาเลิกเล่น
เต็มอิ่ม
โทษ
ไหนไม่ไรผมแก้สถานการณ์ได้เสมอ
แล้วมาอย่างเก่งอะบอกเลย
ผมชอบ Gift from the Fallen มากเลยเอ้ยไอ้นี่มาอีกแล้ววะไอ้มอสนะไม่เอา
นะครับ
ผมเล่นอีก 2รอบใช่ไหม
นี่แหละอาร์เมนที่เก่งที่สุดในโลกใบนี้อ่ะ
งั้นกูยืนปกติแล้วอะ ถ้ากูชนะก็กูเก่งมึงแพ้ก็เรื่องของมึงไอ้สัสเอ้ยเฮเวลี่แอดปะกี่คะแนน เอ้ยแต่ในเฮเวลี่มันไม่มี
ลองเลย
sniper นี่หว่า
ก็เทค sniper ไปตัวนึงไม่ก็หาไอ้นี่ sniper ตา sniper
แอดมันมีในเกมนี้ด้วยเหรอ
โอเคนั่นแหละของดีแหละนั่นแหละพี่ไอ้ปื้มมันพูดถูกทุกอย่างพี่
แต่มันมีอยู่ในกระดานผมนะตอนเนี้ย
โอเค
เอาพี่มา
เฮ้ย
เอ้ยนี่ฟอร์จูนคนที่3เหรอ
ยินดีทำเลยจ้าพี่ชาย
ครับ
โอเค
โอเค
นัวๆกันหน่อย
โอเค
แล้วชนะโคตรแล้วพี่เดี๋ยวนะพี่เป็นฟอร์จูนที่ชนะโคตรไวหรือเปลี่ยนแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนด้วย
โอเค ไม่มันคือฟอร์จูนคนที่3มันเวล6แล้วมันลงกี่ตัววะมันเวล 6แต่มันลง 3ตัว
ลงสามตัว
โอเคเล่นให้เก่งๆนะเดี๋ยวมึงโดนกูตบโอเคเลยโอเคเลยโอเคเลย
เต็มอิ่มเลยจ้ะ
ตึ๊ด
ถ้ามึงคิดว่าการที่พวกมึงขัด
ไม่เป็นไร
แข้งขัดขากูแล้วกูเล่นต่อไม่ได้เนี่ยโอเคเลย
อุ้ย อรุณี
มึงคิดเพจ
อรุณีส่งแชมเปี้ยนอะไรถาวรให้คุณนะ
เพิ่ม buff เพิ่ม
นี่
buff
อันนี้แต่ถ้าในทีมพี่มีอรุณีแล้วก็มีโยเนะพี่ต้องเรียกอรุณีว่าอรุเนะนะ
อุ้ย อรุณี
โอเคปะ
รู้จักแต่อนุนิ
แย่งกันร้องทำไมวะ เต้นี่เคยฟังปะ
Burdens of the past.
เอ้ยมันมาเช็คบอร์ดพี่ใหญ่เลยไอคนที่สองอะที่เล่นฟอร์จูนอะอ่ะแน่สวัสดีครับอ่ะกูยอมชนะมึงเลย
อะไรวะ
กูไม่เอา value อะไรกับ
อุ้ย
Fortune แล้ว
พี่เฮีย4 บาทตัวที่สองว่ะ lillia
ตัวนี้ Fortune ใช่ไหมครับคู่ไหนมี Fortune วะสีเหลืองคือของเราอ๋อสีฟ้าก็คือทุกคู่มี Fortune คู่ส้มคู่เหลืองคู่ฟ้า
นั่นแหละดีมาก นั่นแหละพวกมึงยอมแพ้กันให้หมดเลย stack กูเพิ่มเร็วมาก
<laughs> มาพี่ออกจาก Fortune แล้วต้นไม้พี่ปลูกมาได้5
50 ปีด้วย
เหตุเปิดปลูกมาแล้ว
อุ้ยเหลือ 4สัตว์โดน <laughs> เหลือ4คุย
ปลูกมาเร็ว <laughs> มือพี่
ปลูกมานานหน่อยหนึ่ง
ขอเกาะได้ไหมเฮียเกาะอยู่ที่ตัว1 บาทแล้วถ้าหยิบกันไปอีกนี่แบบว่า the fuck เลยนะ
ดับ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 
ผมเคยเจอตั้งบอร์ดใหม่เพราะจะขัด Fortune อันนั้นทำถูกแล้วครับทำถูกแล้วมันคือสิ่งที่ควรจะทำนะ
มันคือสิ่งที่
จริงเขาเล่นถูกแล้วอันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องก็คือ
ขัดขา Fortune นะทำไมก็ได้ให้ขัด
โดนกิน
ใช่
ขา Fortune ครับไม่งั้นเขาเล่นง่าย
กินยาไป
เออผมจะบอกพี่ว่าวันเนี้ยมันมีคนเล่น Fortune ใช่ป่ะมันได้ 50 stack แล้วมั้ง
2ชิ้น 5 บาทตีฟ แป๊บนึงปื้ม2ชิ้น5 บาทตีฟ
สองชิ้น
ไอ้ปื้มมาต่อ
มันได้ต้นไม้50
อ่าฮะ
แล้วมันมีคนอะไปเจอ Fortune พอดีมันกดยอมแพ้อัดหน้าเลยแล้ว Fortune ก็
โอ้เดี๋ยว
ไม่แรงอะนะ
กดอัดแรงแรงวันนี้ผมแต้มฟรีมาหลาย
What
ของดี
รอบแล้ว
ของดีของดีจริง
ถ้าแรงก็ เรื่องของมึงไอ้เหี้ย
ก็โอเค ก็โอเคโอเค
ก็เรื่องของมึงไอ้สัตว์ถ้ามึงอยากกดยอมไอ้ควาย
แม่งกดยอมไอ้ Fortune ก็กดยอมตามคือสองอันดับด่างคือ ไม่ใช่ผมอะปกติต้องเป็นผม
โง่ไอ้เหี้ยงั้นนะ ถ้ามันสมองเล่นได้แค่แบบมีคนขัดแล้วลงแรงแล้วสุดท้ายตัวเองกดยอม
ไม่ไอคนที่จะไปขัด Fortune นะกดยอมแพ้ก่อน
เข้าใจเข้าใจ
<laughs> แล้วฟอร์จูนก็กดยอม
จริงๆถ้าพี่เป็น Fortune คนนั้นอะพี่ดีใจนะก็คือศัตรูหายไปคนหนึ่งกูก็แค่เลิกเล่น Fortune ง่ายได้ครับ
เนี่ยอย่างตอนนี้ผมเล่น Fortune
เช่เคลผมเลือด 890เป็นไงถึงปะ
ทุกคนแม่งชนะผมรัว
มันมาช่วยไหวอย่างมาอ๋อมันเจอบอร์ด Fortune ไอ้สัตว์
พี่รู้ได้ไงวะ
ก็พี่สู้ไปไม่ถึง10 วิแม่งโผล่มาแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนมันอะ
ไม่ผมก็โผล่มาเหมือนกันไม่เป็นไร
เวย พี่ไม่ได้เปลี่ยนบอร์ดเลยเพราะตัวข้างล่างไม่มีอะไรเปลี่ยนพี่ต้องเป็นอะไรนะแอดไอ้นี่เหรอแอดผมครับ
ๆรับพี่
ทิตนามอบของขวัญเป็นทอง
ผมครับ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  ผมเล่นอะไรดีวะผมต้องเล่น
พูดทางนี้ก็สบายดีขึ้นเก้ากันดีกว่าไปหา 5 บาทกันพี่ไปหา5
ผมต้องเล่นในหัวขาวนี้จริงๆเหรอ นะ
บาทกันเอาดูไปหาเอาดูไปใส่5 บาทกันดีกว่า
เหลือมันจะ3 ดาวทันหรือ
เออทันเราได้ตังค์เยอะมากเออสี่ทองตัว4 บาทแอนวิลแล้วก็ตีโคบ
มีอะไรมั้งนะตัว4 บาท Envil
ฟรี แอนวิลตีโคบ
Envil เว้ย
ทันทันพี่เชื่อผมพี่เชื่อมั่นในตัวผมดิ
เหลือ
เมื่อกี้เราไม่คือเมื่อกี้เรารวยไงเราแบบว่า แดมอ่ะ
What fucking damn
เออเราแบบว่ารวยอ่ะรวยแต่เครือ เออเหลือแต่เกลื่อน เหลือแต่เกลื่อน
ยังมีเกิน
แล้วมึงดูบอร์ดกูขึ้นเวลยังไง1 ดาวทั้งบอร์ด
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่เอง
มันไม่ได้โลไม่ได้ทำอะไร
พี่เชื่อมั่นในตัวผมหรือเปล่าไม่ต้องเชื่อหรอกเขายังสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
อันนี้รีโลเซนนานี่ว่ะ อุ้ยออนตีของให้หนึ่งทีโอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาช่วยดิโห
เฮ้ยเดี๋ยวกันนะฟอร์จูนมันติ๊กถูกเลยนี่ที่หนึ่งเนี่ยต้นไม้เท่าไหร่ขอดูต้นไม้13อุ้ยรีทันด้า ผมมันก็1%เก่งเหมือนกันนี่ว่านายให้ส่งตัวอะไรกันบึ้มที่ส่ง
ไม่มี ไม่มีเลยตอนนี้แบบว่าผมเล่นสบายมาก
เล่นบอร์ดอะไรอยู่อ๋อ story 5
สตอรี่เออสตอรี่อะเคนิตสตอรี่เอออะเคนิต
ไม่ใช่พี่อยากบึ้มรีทาน2ดาวไปก่อนหรอ
ได้เดี๋ยวถ้าเราเจอรีซานเดี๋ยวผมจุบรีซานพี่อีกตัวไง
โอ้โหเนี่ยของรีซานมาแล้วเนี่ย
ได้จริง ได้จริงได้จริงทำเลยทำเลยเล่นได้เลยเชื่อมัน believe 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 in ourselves
I believe I can fly เอ้ย fly
เฮ้ยควายจริงอ้าว
ได้อูเดียมาได้ใครสาละ
You forgot to bow
สุดก็คืออันนี้คู่กับอันนี้ อันนี้ ดอก ก็อันนี้ดูดเลือด ผมได้คีย์อีกอันหนึ่งวะไม่ชอบเลยวะจริงผมต้องลงไคสะแทนแอดอะ เพราะว่าผมไปเปิดชา3น่าจะดีกว่าชาได้ฟอร์สให้อูเดียได้ให้รีซานได้ตอนนี้พี่คือบอร์ดเลเจนดารี่แต่ว่าเลเวล8
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้บอกแล้วเราเปลี่ยนแผนไว้เพราะรูแบบเรามีโกไอ้นั่นอ่ะแบบได้ตังค์เยอะหน่อยก็เรียบร้อย
เชีย damage สูงสุดไม่น่าเชื่อว่าเป็นโซลกา2ดาว ที่ไม่มี item เลย Chaos ว่ะ
ที่ออฟผมไม่เคยหยิบเลยอะ
ไปดิอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่3 บาทอะ
อายุ
วู้ตาสัญลักษณ์4อัน นี้ ได้ฟอร์สอันนี้ดีอยู่นะได้เซจ เฮ้ยโกดลี่อ่ะโกดลี่เรามีโกดลี่ปะเราไม่มีโกดลี่เฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยได้อ่ะอันนี้ข้างน่าสนใจนะครับ
MBM 4อ่านว้าว
ผมไม่มีโกดลี่อ่ะเด็เคนแทนไอ้นี่เหรอ อ่ะคือตอนนี้สิ่งที่ไม่ได้ใช้ก็คือ
อ๋ออ่ะโอเคผมรู้แล้ว4 บาทกาลิโอ5 บาทเอเรีย
สิ่งที่ไม่ใช้ก็คือโกดลี่กับ mythic นะครับ
ตีตีทิ้งปะมีปะเอาไม่มีเศร้าเศร้าจัง
ไม่มี ผมก็น่าได้แต่ผมน่าไม่ได้ซื้อเมื่อ turn เมื่อกี้ไง ก็ไม่คิดว่าจะได้นี่อย่างที่ผมเคยเด็ดอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ Call to Chaos เป็น4ตาสัญลักษณ์นะครับ ผมเกลียด3 บาท3ดาวที่สุดมาดูกันว่ารอบนี้ ผมจะรอดไหม
ที่กดรีดิแบง
มาดิโดนกู
ไม่เว้ยคือผมเสียเวลาตีเชนนานมากเชนแม่งรับ damage ไป8,000อะไรวะนะ
เช่นมัน3มาเหรอ
อย่าง
อุ้ยคนนี้ต้นไม้51มารับละ ไอ้เว้ยมันได้5 บาทเยอะๆเฮ้ยทำไมเลือกของคืออะไรชั่วคราวเหรอ
ไม่ชั่วคราวชั่วคราว
ชั่วคราวก็ต้องเป็น พี่
Wouldn't wish my fate on anybody.
โอเคพี่มี กันเร็วแล้ว พี่มี5 บาทละกันกับเซต
5 บาทผมมีชื่ออะไรนะไก่อาเซียผมกำลังขึ้น9ผมกำลังขึ้น10
ใช่เหรอ
ผมมีเอาฮาร์ดฟันมา
อ๋อมีคอน5 บาท3ดาวใช่ไหมของเราทั้งนั้น
ใช่ใช่ต้องบอกว่าก็
ถึงเหรอ
ถึงสี่ก็4 บาทก็4 บาทไว้ตัวหนึ่งแล้วก็5 บาทตัวที่เหลือก็คือแบบได้หมดเลยไม่น่ามีใครมาขึ้นแข่งกับเราไว้ดูจากสภาพแล้ว
ไม่ผมต้อง drop ไอ้นี่ดิ แอนนี่ใช่ไหมแอนนี่ไม่ได้เลย เติมเคนเคนจะได้โกดลี่ เฮ้ยทำไมตังค์เยอะจังวะอ๋อไอ เชี่ยออนมันตีของจนลีทันด้าของเต็มเลย มาน้อง
เชี่ยเคน
มาน้อง
เชี่ยเคนมีบัตรเตอแสง เชี่ย
ลิงเซต
นี่เราก็หยิบ5 บาททั้งคู่เลยเว้ยปัจจัยไม่รู้จะทำไม่ได้หยิบกะเลียวนะ
ผมอยากได้อะไรวะผมมีคีเลยผมต้องการธนูต้องการธนูขอบคุณมากครับธนูไม่มีของให้ผมมาอ๋อน้ำตาโชจินใครจะเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นของดีใน Chaos พิมพ์ตกเครื่องหมายตกใจข้อมูลก็ได้นะครับมี ทำไว้ให้ดู
Legends are told in word and deed.
ตรงนี้ มีแปะเซชไปไม่รู้ว่าขึ้นเดเวลเฮ้ยจริงผมบอกผมจะเติมเคนนี่ว่า
ทูพาวเวอร์
ตอนนี้เติมดีสุดคือใครวะอ๋อเติมดีสุดคือเราอาจจะต้องเป็นเซชเยอะๆแทน แต่เล่นอะไรก็ได้อะในตี้ฟอร์จูนน่าจะเพิ่งแคสเอามา เติมของให้รีซาน ปงปงปง รีซาน3ชิ้น พี่ไม่มีอะไร2ดาวเลยในบอร์ดแต่พี่3 win streak แต่เหมือนรอบนี้จะแพ้ป่ะวะ
เก่งว่ะ
ไม่แพ้ว่ะ เฮ้ย เร็ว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  ยิง ไม่แพ้ว่ะ กูไม่มีอะไร2ดาวเลยแต่กูชนะ4 streak พี่อยากขึ้น10ไม่ได้พี่ต้องไปโล9มึงมีอะไร2ดาวมั้งเนี่ยมีการเล่นไอเทมเหี้ยเยอะๆวะนะเนี่ยสตอรี่โง่7แล้วเนี่ย พี่มีไอเรียตัวหนึ่งนะ
จะอ๋อใช่เหรอ
yes
มัน10ไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าถ้าส่งไอริเลียมาตอนนี้เดี๋ยวก็
ไม่ใช่เราจะทำ3 ดาวไง
ใช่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 เดี๋ยวรอผมขึ้น10รอบหน้า
10แล้วเหลือกี่บาท10แล้วเหรอเปล9เหรออ่ะยัง
เจอรอบหน้าเก้ารอบหน้า901
901ถ้าขึ้น10จะเหลือ20 บาท
ก็ประมาณนั้นก็มันเล้าไก่พอดีอะน่าจะเหลือประมาณ30-40 บาทนี่แหละไงโอ้โหแบบว่าคำนวณ
ฮิวฟันพี่ชอบหยิบอันที่2อะแล้วด่าน C1 C2 กูขึ้น9เลย กูปล่อยแพ้รัวๆมันจะ9มันจะเหลือแบบเมื่อกี้ขึ้น10มันจะเหลือน้อยกว่า
<laughs> ก็ได้ แต่นี่มันรอบไก่อะถ้าแบบว่า ไงก็ได้จะได้ตังค์คืนอีกหน่อยหนึ่ง
วิเชี่ยเกือบชนะโกดลี่เซนนานะโง่มึงนั่งโลเซนนาเดี๋ยวมึงโดนกูไอ้สัสมึงรู้เลย มีคน trick shot 4ไปแล้วนะคู่บนนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วโดนอยู่เหมือนกัน
เอาใคร3,200แล้ว
เนี่ยเหลือ20 บาทแล้วรอบไก่พอดีน่าจะได้คืนประมาณ10 บาท
อย่าง20ก็ค่อยๆโลนะไม่ต้องโลรีบโลหมดอ่ะเพราะว่าเลือดเรายังเหลืออยู่
ใช่ใช่ ไม่รีบรู้แล้วรู้แล้วชิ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 ว อามิแรกอามิแรก
เอ้ยแต่จะขึ้นเลยเหรออย่าลืมว่ามันต้องส่งของให้เพื่อนเลยนะ
ขึ้นมาแล้วสามขึ้นมาแล้วชิวชิวรวย
พี่เวลไว้นี่9ก่อน
รวยรวยรวยพอรวยพอ
ลิงผม 2ตัวผมมีเจแอนปะโอเคมี
เดี๋ยวรอส่งของก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยคุยเรื่องตัวจริงผมเล็งไอเรียไว้อะถ้าแบบว่า
อันนี้เหลือของ
ไอเรียพี่มาก็พร้อมเลย ไอเรียเบสบินสล็อตพี่ให้อะไร
แป๊บนึง มอร์กาน่ามาผมต้องลงมอร์กาน่าไอเรียใช่ไหม
อือฮึ
คุณซูคิเลดบัฟคุณซูคิใจแอน
ไงก็ต้องมีกุนสูกันละกันเออต้องมีกุนสูก่อนเป็นอย่างแรกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็กุนสูเออ
นี่ผมน่าจะแพ้ trick shot 4คนนี้ ผมจะได้เปลี่ยนตัวเฮ้ยเชี่ยบอร์ดผมแรงมากเลยว่ะ สัตว์เกือบชนะไอ้เหี้ย ถ้ากู2ดาวทั้งบอกกูก็ชนะเหมือนกัน
ชี่นี่มีดุกสามอันคือเหี้ยอะไรวะน่ะ What the fuck
พี่มีดุปอันหนึ่งก็ดุปจากไอ้นี่ครับ Portal ครับ ดุป3อันสีทองอะนะ
ไม่ ใช่
What the fuck
มันหยิบ New Recruit มาอีกอันหนึ่งส่วนอีกอันน่ะมาจากไหน ไอ้คนเดนเอทอกอะ
เอาเออว่ะเหี้ยน่ากลัวสัตว์เดี๋ยวมันจะตายแล้วนี่
ตบว่า เพื่อนมึงอะแพ้ไปไอ้เหี้ย
<laughs> มันจะตายแล้วน่ากลัวเกิน3ดุปอะเนี่ยพี่มีดุปเอาไปเลย <laughs> ไม่ต้องถามว่าเอาอะไรเอาดุปไปเลย
เออใช่ทางเรื่องครับ
Legends are told in word and deed.
มากันอีกตัวเชี่ยผมอยากได้ ถ้าผมลงนี่ผมจะไม่มีอิงชาใช่ปะ แต่ว่าอันนี้ดีดูดีสุด
Stick to the plan.
We have a plan?
ดาวหน่อยโว้ย โอเค ตาสัญลักษณ์อะไรที่ผมไม่ได้ใช้ครับตอนนี้โคสลี่ได้ใช้ มีไอเนี้ยไม่ได้ใช้มิทิกอะ จริงๆอิงชาโดก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าผม drop ไคสะทิ้งไปแล้วพี่ออน3ลิง3ไอเรเลีย2ไม่มีเว่ยมาวาด
ยังไม่เจอ5 บาทเลย
ผมต้องการอาเซียแทนมอร์กาน่า
เจอ บอก5 บาทจะเจอ
ขึ้น10ได้ป่าวขึ้นไม่ได้ผมต้องอูเดีย2ก่อนนะ
โอ้ โอ้ ฟิน
เป็นที่อะไร
เคลแม่งป่าตีตายสามสี่ตัวโคตรฟินเลย
อ๋อ
อุ้ยเชี่ยอาเซียเล่นเป็น
มันเวล 9
อาเซียจะตายเดือดมาบังให้เคลเฉย
อ๋อไอ้ที่นี่มันซื้อมอร์กาน่ารัวๆ
มีดูปะไม่มีเศร้ามี5 บาทถ้าตัว5
มีอะไรบ้าง
บาท item สองชิ้น item โบราณตัว5 บาทเถอะไป
หรอเฮียพี่วีกอะ
งั้นเอา item
ใช่พี่วีกมากพี่ต้องการ item สัสๆแล้วกูได้อะไรมานี่ช่วยกูไหมเนี่ย
โอเคครับ item สองชิ้น
สัตว์ดูเหมือนยังไม่ช่วยอะไรเลยมอร์กาน่า3ไปแล้วข้างล่าง
ลิงเรามีกี่ตัวเด้อ
ลิงพี่มี3ครับ
ผมมีสองสามสี่
Art is empty without empathy.
งั้นผมวาดลิงเชี่ยโดนกูไอ้สัตว์
เคอูเดีย2
งั้นเราวาดลิงวาดลิงเลยปะต้องวาดลิงให้ได้
วาดลิงพี่ไม่มีลิงตัวเล็ก
พี่วาดไม่ได้ มันพี่ต้องรอไอ้นี่งั้นพี่ต้องรอแบบว่าให้มันเกือบให้มันเอ้ยต้องบอกว่าเพราะพี่ต้องเอาตัว5
รอได้ลิง
บาทตัวอื่นมาวางก่อนแล้วก็พอใกล้ได้ลิงก็ค่อยหาลิงหาก็คือแบบเอาเพื่อแบบว่าให้มันครั้งที่สี่อ่ะ
อ๋อ ให้มันเป็นเลข 5ให้เป็นเลข4เลข 5
เออเออแล้วค่อยเป็นลิงแล้วค่อยใส่ลิง
ลิงมีเท่าไหร่นะ
ลิงผมมีสองสามสองรวมดุ๊กเป็นสี่ครับ
ตัวกูละครเหนือกูเดินเก็บของของกูด้วยใช่ เฮ้ยโบกหน้า3นี่หว่าอย่าบอกนะ <laughs>
<laughs>
เพื่อนมึงวีก็ดิควาย
ไอ้พวก
Fades.
ไอ้พวกนี
เพื่อนมึงวีก็ดิกาลิโอโอ้ยตัว5 บาทดิ
้ ตัวห้าบาทหยิบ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 ตัวห้าบาท
มีลิงปะไม่มีลิงพี่อยากได้เว่ยพี่อยากได้เว่ย
มีลิงไม่เป็นไร อ่าโอเคงั้นผมหยิบ
ตอนนี้เว่ยแบกพี่อยู่เพราะผมหยิบเว่ยผมมีดูดเลือดด้วย
ไก่ พรุ่งนี้จะหยิบ กูมีแผนสองเสมอเว้ยรู้ไว้ซะด้วย
ต้องดูดเลือดลีซานนะครับ
หยิบอะไรมันหยิบไก่ไปแล้วมันผมหาของครับผม
แค่บอยเวล 10แล้วใช่ปะ เวล10มี2ดุ๊บลิงมี2ก็คืออ๋อง่ายสุดคือพี่ส่งลิงให้แคทเอ้ยส่งลิงให้แคทบอยใช่
ลิงอะง่ายสุด ไก่ลิงอะง่ายสุดเลย
เพราะถ้าลิงเป็น3พี่เป็น3แคทบอยต้องหาอีก1ผม BT อูเดียหรือ BT ลีซาน เนี่ย I love ลีซานเหรอ I love Lee Sunday
Deny me no longer.
ไอเลพี่มี2นะเพราะว่าถ้า drop ลิงพี่ก็เติมตัวอื่นได้ ไม่หรอกคือเครื่องมึงลิง3ดาวมันก็ชนะละ แป๊บเดียวมาแจกหน่อยรุ่นพี่เวยอาเซียน่าจะหายไปเยอะนะของแคทบอย3นี่ก็เหมือนผมเห็นมีบอร์ดมันมีคนอาเซียผมจะต้องมานั่งเล่นเวยเลย
มันมีสาม ใช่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 ตัวมันมีคนเล่นรัสเซียสองดาวอยู่
อันนี้มันหายไปแล้ว6หาไม่เจอนะ ลุมเซิง มาแล้วครับ
ไอ้ที่มันมีตีโกบแสงไอ้เฮ้ยน่ากลัวชิบหาย
มาแล้วครับนั่นอาเซียใครอะฝั่งนู้นเหรอ
เออเซียฝั่งนู้นฝั่งถ้าพี่อยู่ตรงนู้นนะของ
พี่มีเวย
ผมอยู่ตรงไทยขีด
พี่มีเวย
สวยมาก
ตายหนึ่งคน
ยังไม่ตายเลือดเพิ่งแดงเลือดเพิ่งแดงเลือดเพิ่งแดง
ตายยังกากบาทอยู่เลย เจอลิงอีกตัว โอเคเวย2ขอบคุณครับ โอ้ลีซาน2ไอ้เหี้ยบิ๊กสไป
ลีซานเราก็มีเยอะนะลีซานผมมีสองนะลีซานผมมีสอง
ลีซานพี่ 3 5ก็ไปเป็น5เพิ่งนับดูแล้วแม่งงงเลยสัส
เออดูเออไม่ใช่เออเว่ยผมก็มีสอง
เว้ยพี่3เว้ยเกมพังเว้ยน้องเกมพัง
ทำไมล่ะ <laughs>
ไม่รู้เกมพังไอ้สัตว์
จะซื้อ5 บาททุกตัวบนโลกใบนี้ไว้ตัวไว้ซะด้วย
มีคนออน7ตัวแล้วเหรอไม่7แต่มันอยู่ที่ผม3นี่ก็7ถ้าเขาไม่วาดมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะ
อยู่ที่ผมอีกสาม อยู่ที่ผมอีกสาม
อะไรนะ
อยู่ที่ผมอีกสามออนอ่ะ
อ้าวก็หมดแล้วทางนั้นไอ้สัตว์
<laughs>
ต้องวาดอย่างเดียวแล้วก็ผม3แคทบอย3ถ้าคุณบอกคนนั้นมี7อ่ะแสดงว่าเขานั่งวาดอย่างเดียว ตายไป รีโลเซนนาเฮียอะไรเนี่ยมันอัพน้อง
สู้นี่ไม่ได้สู้ไอ้เชี่ยนี่ไม่ได้จริงวะ
รีโลอะไรสัตว์
ชิ่งอ่ะไอ้ทิกช็อตอ่ะยังเวอร์ไปหน่อย
หมานี่ไอพวกเล่นรีโลอ่ะกูได้ที่
ตายไปแล้วหนึ่งตายไปแล้ว
damage มัน
ห้ามาสาม
หนึ่งตายไปแล้วหนึ่ง
เวอร์ไป
ตาแล้ว
ตายไปแล้วหนึ่ง
หน่อยเศร้า
อะไรนะพี่ไอ
ลิงน่าจะหมดแล้วครับมีคนซื้อ2ตัวก็มีแคทบอยวาดอยู่ไง
อุ้ยมีผมสามตัว เฮ้ยแล้วตัวที่สี่มา
ถ้า
ได้เลยถ้าพี่ส่งสามสองตัวสามได้เลย
ไหนวะ
รอบหน้าได้เลย
อ๋อ6แล้วใช่ปะเฮ้ย
ใช่เรียบร้อย
ไม่ใช่ อ๋อ
ก็รอบหน้าพี่ว่าแล้วพี่ส่งสามดาวแล้วผมดุบดุบ
ก็คือ ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนดิแคทบอยอันนี้3ตัววาดเป็นตัวที่4ไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็สี่แล้วพี่ส่งแล้วผมดุบสอง
5 6 7 8 9 เออว่ะโอเคครบแล้วครบแล้วครบแล้ว easy ครับ
ไม่ไหวหรอกนะ ไม่ไหวหรอกนะพอดีฉันคำนวณเก่งมากน้อง
easy ครับ
We can be heroes.
วาดมายัง
เออรอบหน้าครับรอบเจอคน
อ๋อตัวแรกกูจะสะกดส่งแล้ว
นี่ไงรอบเจอคนรอบเจอคน
ก็คือจบรอบนี้แคทบอยจะวาดมา1ก็จะเป็น4ตัวอยู่ที่พี่5 6 7แคทบอยดุ๊บ2อัน8 9
แล้วลิงใส่อะไรครับ
ไม่ต้องไหนมีตัวอะไรที่จะ drop อ่ะ
ก็ drop ได้หมดเลย drop ไปสักตัวหนึ่งอะมันได้
ไม่ต้องใส่ก็เก่งมั้งไอ้เหี้ยใส่การเบรกกันเดียวก็เก่งแล้วมั้ง
จริงของแท้งอะเยอะ คอยของแท้ง
แต่เดียวก็ชนะแล้วมั้งมันจะแพ้เหรอมันมีคนเคน3นะเห็นไหมเห็นใช่ไหม
ไม่เป็นไรก็เนี่ยผมเจอเทียนสามอยู่
ไม่ได้จะรู้พวกน้องๆไม่ได้จะรู้ นี่มันช่วยเร็วจังวะอ๋อเคน3
ยังไม่เคสามผมไม่แพ้ยังไม่จบเลยทำผมยังสู้ไม่จบเลย
พี่โดนมอร์กาน่า3โอ้ยพี่ล้มไปละ
อุ้ยเลือดเหลืออย่างเยอะ
เฮีย วาดยังไงวะ
ส่งมาได้เลยครับ
ปึ๊บแล้วผมก็ส่ง
โอเค
โบ๊ะแล้วก็ฟลึมฟลึมฟึมฟึมไหนอะ
แต่เย็นดิโอ้โหลากนาน
ฟึมฟลึมฟึมฟึม <laughs> easy boy จริงๆทำออน3 ได้นะ
อูเดียสามอูเดียมีสามตัวครับ
มี 3
ออนก็ได้ถ้าพี่ถ้าออนก็เล่นได้ออนอ่ะ
ก็เดี๋ยวพี่เพิ่งส่งผมกำลังนึกอยู่ว่าถ้าพี่แพ้จริงๆอ่ะถ้าแคทบอยไม่มาช่วยอ่ะแคทบอยต้องส่งออนให้พี่แล้วพี่ดุบออนเอา
โอเคครับ
เพราะพี่ขาดออนพี่มี5ไปดูแคทบอยดีกว่าไปเลยวู้โบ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 มอหน้า3คุยอะไรโบโบ
กูไม่โดนอ่ะลิงไอ้เหี้ยกา
โบโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเรียบร้อยแตก ช่วยผมเร็วช่วยผมเร็วมาแล้วครับกระบองยืดยาวหยิบออกมาจากในกางเกงนะทำไมภาพกูดำโอเคมาละ
เซนเซอร์
เอาละกันออกก็แล้วกันออกเพื่ออะไรครับก็ปล่อยมันวาดไปมันชนะแล้วน้องจะทำอะไรกัน
วาดเอ้ยวาดเอเรียพี่วาดเอเรียวาดเอเรียสลับได้ไหมสลับได้ไหมเออ
ทำไมอ่ะ
ผมมีเอเรียสามตัว
<laughs> จริงปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ครบปะพี่มีวาดไปก่อนวาดไปก่อน
3ไม่พี่มีดุบันเดียวเอาไปกดยาวไปเลยควาย
เอาเดี๋ยว
เมื่อกี้แค่บอยมี3 3 4 6 7 8พี่ต้องหาอีก1เมื่อกี้
เออตัวเดียวเองง่ายแต่ไม่มีใครซื้อดักได้ ไม่ไหวหรอกน้องน้องคิดกันน้อยไปหน่อยอ่ะโทษทีนะ
น้องโดนนะหยิบประตูดำเอ้ยหยิบประตูดุ๊บโดนพวกพี่
หยิบดิบจริงๆอ่ะดิบประตูดูปะจะเล่น4 บาทปกติแหละแต่พอเห็นทิตาน่าแบบเชี่ยมันไปได้จริงๆนะเว้ยผมจำได้มันได้ตังค์เยอะเว้ย
ร้อยโดนลิง 3ดาวกูไป
พี่ผมไม่รู้ว่าพี่เคยเห็นไหมว่าทิตาน่ามันมีตารางตังค์อยู่ใช่ผมเคยเห็นตารางตังค์ไว้ว่าถ้าออกรอบเนี่ยได้ตังค์กี่บาทมันล็อกตังค์ไว้แล้ว
ก็คือยิ่งหลังๆยิ่งเยอะหรือว่าอะไร
ยิ่งเยอะใช่ยิ่งหลังๆยิ่งเยอะ
อ๋อ เขา4 บาท 3 ดาวเรา5 บาท 3 ดาวใช่ครับ win con เรามันต่างกันครับนี่เคน3ก็แพ้กูโมกาน่า3ก็แพ้กูโมกาน่า3ยังไม่ได้แต้มมึงคิดดูเด็ โมกาน่า3ยังไม่ได้แต้มไอ้สัสคิดเอาเองแล้วกัน
คือเคมันแบบว่าเขาเรียกอะไรพอเราไม่ได้นะบาทสามดาวมันสู้เพื่อที่สองอย่างเดียวเรามันไม่สู้เพื่อที่หนึ่งแล้วไงมันไม่มีภาพอยู่แล้วอะ
เจอลิงกูกี้ผมควักกระบองออกมาจากกางเกงอะ
รับไม่ไหวไงมันใหญ่เกินไง
เขาเรียกว่าอวบๆอะ
กระบองเหรอปื้ม
ความแต้มอะแต้มแบบว่าเข้ามาแบบในกระเป๋าแบบอวบๆอุ้ม
โอเคโอเค อูมทั้งอวบทั้งอวบทั้งอูมเลยเหรอ
ๆหอม
หัวสีอะไรหัวสีอะไร
ๆขาวโพลน
ทำไมหัวสีขาวโพลนอะ
แบงค์ไงหัวมันแบงค์ไงคือแบบเจอแบบ 5 บาท
โอเคโอเค
3 ดาวไปแบบหัวแบบ
โอเคโอเคโอเค
โล่งๆอุ้ม
ทำไมมันขำไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
พี่ตลก
ๆใครไม่ขำบ้างนะ
หนูแค่บอยเป็นอะไรไม่รู้มันหลุด
เครื่องติดด้วยหรือว่า
ไอ้เหี้ย
สตาร์ท
มันหลุดเลยนะ
ผมถามพี่จริงๆนะจังหวะเมื่อกี้ใครไม่ขำบ้างอุ้ม
เก่งจ้านะ
เก่งเด็กเกิดมาเพื่อเก่งอยู่แล้ว
เอาคลิปนี้ลง
มันต้องเก่งจ้าหนาก่อน
ไม่เก่ง
เก่งก่อนต้องเก่งก่อน
คือเล่นแบบชิวๆเลย
เก่งเก่งทำไมเก่งทำไม
คือเลือก
<laughs>
พิทเมติกเทคอะไรวะ
โอ้ย เรียกคลิปอะไรวะลิ
เก่งจ้าหนา
งกระบองยืดยาวอยู่ในกางเกง <laughs> คือไฮไลท์อยู่ที่ท้ายคลิปอย่างเดียวเลย
วงเล็บเก่งจ้าหนา
ไฮไลท์สนุกอยู่ที่ท้ายคลิปอย่างเดียวเลยต้องเก่งจะหนาก่อน
ก็ตอนเล่นมันเก่งอ่ะตอนสุดท้ายมันก็อ่อยหลอนก็เก่งจ้าหนา
ต้อง เต็ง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 ด้วย
มัน พี่มันเก่ง
ต้องส่งให้ปื้มดูว่าเก่งจ้าหนามันจะได้เข้าใจมุกเรา
ไม่เอาไม่อยากรู้ให้ปล่อยให้มันเป็น mass mass อย่างเงี้ยแหละเวลาพูดอะไรแบบไม่รู้เรื่องก็เก่งจ้าหนา
เก่งจ้าหนา
เก่าเจงสีเซียนต้าเซินกูกลายเป็นเก่งจ้าหนาแล้วอะ
<laughs>
เหนื่อยไหมขำเหนื่อยแล้วเนี่ย
ปวดฉี่ห้องน้ำมาเดี๋ยวมา
แต่ยามเช้าคงมีวันพรุ่งนี้